สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้ไขเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อตัวใหญ่แต่แขนเล็กนะ ตัวนี้เราเอาไหล่ขึ้นข้างละ2นิ้วครึ่งนะคะ รอบอกเราจะเอาเข้าทั้งตัวก็คือ10นิ้ว รอบอกเอาเข้า10นิ้ว รอบเอวเอาเข้า10นิ้วนะคะ ลักษณะของเสื้อตัวนี้นะคะ ก็คือเสื้อแฟชั่นนะคะ ก็คือเป็นเสื้อลักษณะเสื้อตัวใหญ่ไหล่ตกนะ แต่ว่าขนาดแขนจะเล็กค่ะ ลูกค้าต้องการให้เราแก้ไขเป็นเสื้อเชิ้ตปกตินะคะ ก็คือให้ไหล่ขึ้นมาปกติตัวเสื้อเล็กตามปกตินะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเลาะแขนเสื้อออกจากตัวเสื้อก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเลาะแขนออกจากตัวเสื้อทุกครั้งนะคะ เราจะต้องมาร์กไว้ก่อนนะคะว่าข้างไหนอยู่ฝั่งไหนนะ เพราะว่าตอนที่เราเย็บแขนกลับคืนเราจะได้ไม่สลับข้างนะคะ เราก็เลาะแขนออกทั้งสองข้างเลยนะคะ พอเราเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักแขนเสื้อไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บตัวเสื้อกันก่อนค่ะ เราขีดบ่าหน้ามากับลูกค้านะคะ บ่าหน้าก็จะติดกับตัวกระเป๋ามากเกินไปนะคะ พอเวลาเราเอาเข้านะ เราจะต้องลดขนาดของกระเป๋านะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นพอเวลาเย็บนะคะ บ่าหน้าจะติดกับปากกระเป๋ามากเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราเลาะกระเป๋าออกเลาะชายเสื้อแล้วก็เลาะป้ายของลูกค้าออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาขีดขนาดตัวเสื้อที่เราต้องการแก้เข้ากันเลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าให้เราเอาตัวเสื้อเข้าทั้งหมด10นิ้วนะคะ เอวเข้า10นิ้วนะ เราก็เอา10หาร4นะคะ ได้เท่ากับ2นิ้วครึ่ง เราก็ขีดเลยค่ะ2นิ้วครึ่งนะ เอวเราก็ขีดตรงที่2นิ้วครึ่งนะคะ เพราะว่าเอวกับหน้าอกลูกค้าให้เอาเข้าเท่ากันนะคะ แต่ว่าชายเสื้อก็คือเราไม่ได้เอาเข้าเท่าหน้าอกนะคะ ก็คือเรากะเอาโดยประมาณนะว่าไม่ให้ฟิตสะโพกลูกค้าค่ะ เพราะว่าตอนที่ลูกค้าเอามาให้เราซ่อมเราก็ให้ลูกค้าลองแล้วเนาะ เราก็ตีขีดเลยค่ะ ตามขนาดที่เราวัดไว้นะ สองข้างเราก็ขีดให้ได้ขนาดเดียวกันนะคะ ก็คือหน้าอกหาร4นะคะ 10หาร4ก็จะได้เท่ากับ2นิ้วครึ่ง เราก็ขีดตามขนาดที่เราขีดของอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ พอเราขีดขนาดได้ทั้งสองข้างเท่ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บตามรอยที่เราขีดเลยค่ะ เราเย็บตรงเส้นที่เราขีดมาเลยนะคะ ทั้งสองข้างนะ ผ้าส่วนเกินเดี๋ยวเราตัดออกแล้วเราโค้งริมผ้านะคะ พอเราเย็บขนาดได้ตามที่เราต้องการทั้งสองข้างแล้วนะคะ ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเรามาขีดเส้นใต้วงแขนนะคะ เดี๋ยวเราตีเส้นตั้งฉากนะคะ เส้นใต้วงแขนนะ เราตีเส้นตั้งฉากมาลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ขีดไว้ก่อนนะ ทั้งสองข้างเราตีเส้นตั้งฉากเหมือนกันนะคะ คือเราจะทำเส้นใต้วงแขนใหม่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราเอาตัวเสื้อเข้าเยอะนะ เราจะต้องแต่งวงแขนใหม่ทั้งหมดค่ะ พอเรามาร์กตำแหน่งใต้วงแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัดผ้าส่วนเกินออกนะคะ แล้วเราก็โพ้งริมผ้าให้เรียบร้อยนะ ทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งวงแขนใหม่กันเลยค่ะ จุดนี้นะคะคือจุดที่เราขีดเส้นตั้งฉากใต้วงแขนไว้นะคะ เราขีดขนาดที่เราวัดมากับลูกค้านะคะ เริ่มขีดจากไหล่นะคะ มาหาบ่านะคะ แล้วก็โค้งไปที่เส้นใต้วงแขนใหม่นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ถนัดนะคะ ก็คือใช้ไม้โค้งได้เนาะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ด้านหลังเราก็ขีดลักษณะเดียวกันนะคะ ก็คือแต่งจากไหล่นะคะ ไปหาบ่าแล้วก็ไปที่เส้นใต้วงแขนใหม่นะคะ ขนาดที่เราขีดก็คือเราวัดมากับลูกค้านะคะ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัดผ้าออกเลยค่ะ เราไม่ได้ตัดตรงเส้นสีเหลืองนะคะ เราจะต้องเผื่อเย็บไว้1เซนนะคะ เราตัดโดยรอบเหลือผ้าเผื่อเย็บ1เซนนะคะ ตอนตัดเราไม่ได้จับผ้าประกบคู่นะคะ เราตัดเฉพาะแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะคะ ไม่ได้จับประกบติดคู่กันนะ ค่อยๆวนตัดไปค่ะ ลักษณะนี้นะ ตัดเสร็จแล้วบ่าหน้าของเสื้อนะคะ จะเล็กกว่าบ่าหลังครึ่งนิ้วนะคะ พอเราทำวงแขนได้ทั้งสองข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่แขนเสื้อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่แขนเสื้อกันเลยค่ะ เราจับตัวเสื้อลักษณะนี้นะคะ จุดนี้ก็คือจุดกลางไหล่นะคะ เดี๋ยวเราบากหัวแขนไว้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นตำหนินะว่าคือกลางไหล่นะคะ ทำสองข้างเหมือนกันค่ะ จับผ้าลักษณะนี้นะ แล้วก็กิบผ้าไว้ค่ะ แขนเสื้อเราจับลักษณะนี้นะคะ จุดนี้ก็คือจุดหัวแขนนะคะ เราเอาหัวแขนนะคะ มาวางไว้ตรงที่เรากิบเส้นกลางไหล่ไว้เลยนะคะ แล้วเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ ใต้ท้องแขนเราก็จับตะเข็บใต้ท้องแขนกับตะเข็บเสื้อให้ตรงกันนะคะ ลักษณะนี้นะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ แล้วเราเย็บรอบวงแขนเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ถนัดเย็บเลยอย่างที่น้าขวัญเย็บนะ ก็สามารถใช้เข็มหมุดนะคะ เอาเข็มหมุดกัดนำร่องไปก่อนนะคะ หรือเราจะใช้ด้ายเนาก็ได้นะคะ เนานำร่องไปก่อนนะ เย็บเข้าวงแขนไม่ต้องรีบนะคะ ก็คือค่อยๆเย็บนะคะ อันนี้น้าขวัญสปีดคลิปนะคะ มันก็เลยดูเร็วเนาะ แต่จริงๆแล้วพอเวลาที่น้าขวัญเย็บน้าขวัญก็เย็บไม่ได้เร็วอย่างนี้หรอกค่ะ ก็คือค่อยๆเย็บนะ การผิดพลาดเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาล้อค่ะ พอเราเข้าแขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เย็บป้ายกลับคืนให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ เย็บป้ายเย็บชายเสื้อนะ ส่วนกระเป๋าเสื้อนะคะ เราก็แต่งขนาดให้ได้พอดีกันกับตัวเสื้อนะ เราก็ดูนะคะ ลดตามสัดส่วนของเสื้อนะคะ พอแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดก็จะได้เล็กลงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เสื้อตัวนี้แขนเสื้อเราไม่ได้แก้เข้าเนาะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ อย่างไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ